สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวย วันนี้เรามาคำนวณสูตรเต็งเด็ดสองตัวตรงๆ รู้ก่อนรวยก่อนค่ะ สูตรนะคะก็จะเป็นสองสูตรง่ายๆย่อยๆค่ะ สูตรแรกจะเป็นหน่วยล่างบวกสิบล่างบวกสิบบนบวกหน่วยบน ผลลัพธ์ที่ได้นะคะนำไปบวกเพิ่มหนึ่งแต้มเพื่อหาตัวเลขอีกหนึ่งตัวค่ะ สูตรที่สองค่ะจะเป็นหลักแสนบวกหลักหมื่นบวกหน่วยบนสองครั้งบวกหลักพันเช่นเดียวกันค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นำไปบวกเพิ่มหนึ่งแต้มเพื่อหาตัวเลขอีกหนึ่งตัวหลังจากได้ตัวเลขมาแล้วนะคะ ก็ทำการจับคู่ตัวเลขไขว้กันบนล่างเพื่อหาตัวเลขเด็ดค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตร ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆ สูตรของเราบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดว่าเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะ สูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคย เอาละค่ะ เราก็ทำการคำนวณพิสูจน์งวดก่อนหน้ากันก่อนเลยนะคะก็แทนตัวเลขให้ตรงตามสูตรเลยค่ะ ก็จะได้เป็น ห้า บวกศูนย์ บวกหก บวกเก้า บวกหนึ่ง ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับ ยี่สิบ ค่ะ บวกเพิ่มหนึ่งแต้มนะคะ ก็จะได้เป็น ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ในสูตรแรกนะคะ ก็จะได้เป็นเลขศูนย์และเลขหนึ่งค่ะ สูตรที่สองค่ะ จะได้เป็น สี่ บวกแปด บวกเก้า บวกเก้า บวกสี่ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับ สามสิบสี่ ค่ะ บวกเพิ่มหนึ่งแต้มนะคะ ก็จะได้เป็น สามสิบห้า ค่ะ ในสูตรที่สองก็จะได้เป็นเลขสี่และเลขห้าค่ะ จับคู่ตัวเลขไขว้กันบนล่างก็จะได้เป็น ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า ค่ะ เลขเด็ดที่เราได้นะคะ ก็จะได้เป็น หนึ่ง ห้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า และ หนึ่ง สี่ ค่ะ เลขเด็ดสองตัวที่เข้านะคะ นั่นคือ หนึ่ง ห้า ค่ะ ก็เข้าเต็มๆเลยนะคะ ในสูตรนี้ค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณเต็งก่อนออกสองตัวตรงในงวดที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็แทนตัวเลขให้ตรงตามสูตรเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็จะได้เป็น ห้า บวกหนึ่ง บวกศูนย์ บวกหก ผลลัพธ์ที่ได้เท่ากับ สิบสอง ค่ะ บวกเพิ่มหนึ่งแต้มก็จะได้เป็น สิบสาม ในสูตรแรกก็จะได้เป็นเลขสองและเลขสามค่ะ สูตรที่สองค่ะจะได้เป็น หก บวกหนึ่ง บวกหก บวกหก บวกสาม ผลลัพธ์ที่ได้เท่ากับ ยี่สิบสอง ค่ะ บวกเพิ่มหนึ่งแต้มก็จะได้เป็น ยี่สิบสาม ในสูตรที่สองเลขที่ได้ก็จะได้เป็นเลขสองและเลขสามค่ะ จับคู่ตัวเลขไขว้กันบนล่างก็จะได้เป็นเลขสองเลขสาม เลขเด็ดที่เราได้ก็จะได้เป็นสอง สอง สอง สาม สาม สอง และสาม สามค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะใครชอบตัวเลขไหนหรืออยากสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะแอดหวังทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะแอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเต็งเลขเน้นเลขปังมาให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันงวดต่องวดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย